ครับวันนี้วันตรุษจีนคือวันขึ้นปีใหม่ของจีนนะครับท่านผู้ชมฮะ ซึ่งในกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยนะฮะจริงๆเนี่ยก็มีเศรษฐีใจบุญหลายท่านเลยนะคือถ้าเราดูจากข่าวนะท่านผู้ชมนะเราจะเห็นเศรษฐีใจบุญเนี่ยเขาแจกอั่งเปาแต่ที่นี่ท่านผู้ชมอยู่ในกรุงเทพครับที่ดอกบัวคู่เนี่ยแหละฮะ คุณนายแม่ดรสุนันทาลีเลิศพันธ์และครอบครัวดูสิฮะท่านแจกอั่งเปาให้กับผู้สูงอายุเห็นคนไหมฮะมากันเพียบบริษัทเลยอะ
ค่ะ
เป็นผู้สูงอายุนี่ไปรอกันตั้งแต่เช้าพอได้เวลาครับนี่นะฮะดรสุนันทาก็แจกอั่งเปาพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่เลยนี่ ทีมงานของเราไปรอถ่ายเนี่ยนะฮะคาดการณ์บอกว่าคนเนี่ยน่าจะไปรอรับอั่งเปาหลักพันคนเลยนะครับนี่อนุโมทนาเลยนะครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับ
วันนี้นะคะปีนี้ก็ได้แจกเงินผู้สูงวัยนะคะ หกสิบขึ้นไปค่ะนะคะเป็นประจำทุกปีสิบหกปีแล้วค่ะคือให้ผู้สูงวัยนี้ได้มีขวัญถุงเล็กๆน้อยๆกลับบ้านก็จะดีใจเหมือนลูกๆหลานๆเขาให้อยู่แล้วนะคะแต่ดอกบัวคู่ให้อีกก็เพิ่มพลังเพิ่มความดีใจให้เขาฝากผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่นะคะยาสีฟันเนี่ยเป็นตำนานสี่สิบกว่าปีนะคะจุดเด่นของเราคือสีกาแฟนะคะพอเริ่มเริ่มใช้เนี่ยจะเริ่มเริ่มใช้จะรู้สึกว่าจิตใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอใช้แล้วติดใจปากสะอาดทั้งวันปากหอมทั้งวันเลยนะคะค่ะแล้วปัญหาเรื่องปากเรื่องฟันจะหมดไปขอให้มีความสุขกายสุขใจนะคะค่ะตลอดปีใหม่แล้วก็ตลอดไปนะคะค่ะ
ขอให้คุณแม่อายุยืนยืนเป็นร้อยร้อยปีเลยนะครับสุขภาพแข็งแรงบริษัทเจริญก้าวหน้าลูกค้าเยอะๆ
ขอให้แม่รวยๆขอให้ทำขอให้ค้าขายดีๆขอให้รวยๆครับ
อิงเชียอยู่อีกถึงนี้ว่าใช้ขอให้นายแม่รวยๆค่ะ
ขอให้คุณแม่อายุยืนยืนเป็นร้อยร้อยปีเลยนะครับสุขภาพแข็งแรงบริษัทเจริญก้าวหน้าลูกค้าเยอะๆ
อิงเชียอยู่อีกถึงนี้ว่าใช้ขอให้นายแม่รวยๆค่ะ
ปีใหม่ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกิจการร่ำรวยแล้วก็ดีๆยิ่งขึ้นไปครับ
ค่ะขอให้นายแม่รวยๆเฮงๆนะคะ
ขอให้นายแม่สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเฮงๆตลอดไปจ้ะ
ขอให้รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองทำอะไรให้เหลือกินเหลือใช้เงินไหลกองทองไหลมานะคุณลูกสาธุ
ให้แม่ค้าขายดีๆ
ค้าขายดีๆสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
ขอให้ท่านจงเจริญเจริญนะ กิจการก็งอกงามงอกงามอย่าจนอย่าจน
อวยพรให้นายแม่ดอกบัวคู่ขอให้ขาขายเจริญรุ่งเรืองขึ้นขึ้นทุกปีเลยนะค่ะค่ะให้นายแม่ขายของดีๆเออเราจะได้มาอีกปีหน้าค่ะค่ะ